งานนี้ใครเอ่ยนางงามเวิ่นเว้อไม่เลิก สร้างสถานการณ์ซัพพอร์ตเสน่ห์ตัวเองค่ะฮัลโหลเหล่าเทสทั้งหลายค่ะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมสำหรับเรื่องดาวมาดามกุ้งกิ้งสาวสวยคงกระพันยืนหนึ่งไม่มีสองจ้ะของวงการบันเทิงบ้านเราสัปดาห์นี้เองมีความแซ่บระดับเจ็ดลิตรมาฝากกันไม่อยากให้พวกหล่อนนั้นพลาดเลยนะคะเพราะว่ามันเผ็ดมากเลยล่ะจ้าตามมาเร็วเดี๋ยวพวกหล่อนตกขบวนความแซ่บกันนะเรื่องของวันนี้เป็นเรื่องของนางงามสาวคนหนึ่งชีเป็นคนสูงและหุ่นดีค่ะออกแนวเซ็กซี่หน่อยๆแต่ถามว่ามีชื่อเสียงในวงการขนาดไหนก็คงต้องยอมรับแหละว่าเรื่องงานเนี่ยไม่มีเลยมีแต่ข่าวซึ่งเป็นข่าวปั้นข่าวอยากให้เป็นของชีคงไม่ต้องอธิบายมากพูดง่ายๆคือชีพยายามสร้างสถานการณ์ให้เขียนข่าวชีไปทางนั้นเสมอด้วยความที่ปัจจุบันชีก็ไม่โสดแล้วนะมีคนคุยๆอยู่แต่คนที่คุยกับชีคนนี้เนี่ยดันไม่ได้เป็นคนดังและไม่ได้มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงการหากินของเก่าๆชื่อเก่าๆจึงเป็นส่วนสำคัญในการสร้างกระแสให้ชีมีชื่ออยู่ในวงการได้งานนี้เพราะคนเก่าๆของชีเริ่มเอื้อมในความเบิ้นเบอร์ของชีและการปรับวิธีการสร้างกระแสจึงเป็นเรื่องสำคัญแหล่งข่าววงในของเขาเนี่ยเป็นโมเดลลิ่งชื่อดังท่านหนึ่งชีเล่าว่าชีนางงามเนี่ยมาปรึกษาว่าควรทำไงดีคนเก่าไดเรกมาด่าว่าเลิกเกาะกระแสได้แล้วด้วยความมีศักดิ์ศรีของชีควรทำยังไงดีล่ะแหล่งข่าวของเย็นก็บอกไปว่าไม่ต้องทำอะไรไหมอยู่เฉยๆหางานดีๆทำแต่ชีก็หลุดปากมาว่าไม่ได้พูดขึ้นมาเลยก่อนจะพูดกับตัวเองพร้อมบอกแหล่งข่าวเดียนว่าช่วยรีโพสต์โซเชียลของรีหน่อยชีจะปั้นข่าวมีหนุ่มๆรุมจีบไอ้ยะไอเดียมันเจิดมากเพื่อนเดียนก็เลยแซวแต่ก็จัดการรีให้ตามน้ำแหละเพราะขำๆสรุปคือชีพยายามแซะคนเก่าว่าไม่สนหรอกชีมีคนมาจีบเยอะแม่สอนมาดีสวยมากไม่ง้อขยันทำมาหากินคือทุกทุกสรรพคุณดีๆชีก็จัดหนักเล่าในโซเชียลหมดเลยแต่ก็นะชีไม่มีประเด็นแหลมออกมาหรอกการให้สื่อมาสนใจและเขียนเป็นข่าวของชีนั้นจึงตกไปล่าสุดแหล่งข่าวของเดียนเล่าเพิ่มมาว่าชีบอกจะโพสต์ถี่ขึ้นว่ามีเสน่ห์มีคนชอบเยอะให้ช่วยดูดีๆหน่อยนะคะแม้งานนี้จะเป็นใครกันนะคงต้องรอชมแล้วล่ะค่ะ